เจอกับน้องอ้ายได้อะไรบ้างวันนี้มาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับน้องอุ้ยอ้ายอีกแล้วนะคะ น้องอุ้ยจะพามาบอกโปรดีๆนะคะ เจอกับน้องอุ้ยอ้ายเดือนกันยายน เดือนแห่งวันเกิดของน้องอุ้ยอ้ายเองนะคะ โปรของเรานะคะ ดีๆเด็ดๆนะคะ รอดูท้ายคลิปนะ เดี๋ยวน้องอุ้ยอ้ายจะมาบอกแน่นอนนะคะ ก่อนจะไปฟังโปรเรามาดูรีวิวคันนี้กันนะคะ Toyota Revo สองจุดสี่ J Plus นะคะ คันนี้เป็น Smart Cab ด้วยนะคะ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะจ๊ะ อย่าลืมว่าเป็น Z Edition ด้วยนะคะ น้องอุ้ยอ้ายลืมเอง ข้างหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ ดันโลโก้ Toyota แบบนี้เลยนะคะ ข้างๆเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ คุณพี่ขาข้างล่างถัดออกมา เป็นไฟตัดหมอกเบ้าของเป็นของโครเมียม เออ ถัดมานะจ๊ะ เป็นยางใหม่นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะคะ ถ้ายางไม่ใหม่นะคะ สีเส้นมาปาหัวตากล้องได้นะคะ แล้วก็เป็นล้อแม็กอัลลอยด้วยนะคะ จากศูนย์ของ Toyota นะจ๊ะ ถัดมาเป็นกระจกโครเมียมแบบนี้สวยงามมากนะคะ แล้วก็ตัดมากับไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนด้านจับก็เป็นมีกันรอยให้ด้วยนะคะ กันรอยเล็บนะคะ สาวๆนะจ๊ะ แล้วตัวรถนะคะเป็นสีเทาด้วย ก่อนจะไปหาล้ออย่าลืมมา มีคิ้วมาให้ด้วยนะคะ คิ้วคือมงกุฎของหน้านะคะพี่ขา ด้านหลังนี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเทารอบคันกันเลยทีเดียว และมีไฟดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ ไฟท้ายนะ ไฟท้าย และพามาดูข้างใน ข้างในนะคะ เป็น Smart Cab นะคะพี่ Smart Cab เปิดได้ นี่ เปิดให้ดูเลยนะคะ ติดลำโพงมาให้แล้วสี่ประตูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดกันเลยทีเดียวนะจ๊ะ หน้าจอเชื่อมต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องเครื่อง ขออนุญาตปิดประตูแป๊บหนึ่ง นี่ ห้องเครื่องนะคะ ห้องเครื่องของเราใหม่เอี่ยม ทำความสะอาดให้แล้ว เอ๊ะ เรียบร้อย นี่ เข้ามาดูห้องเครื่องได้นะคะ ห้องเครื่องของเรา รถร้านเรานะ มีรับประกันนะจ๊ะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่มีน้ำท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เม็ดอาร์คอะไรยังอยู่ แผ่นพงแผ่นเพจยังอยู่เรียบร้อย ครบถ้วนทุกอย่างนะจ๊ะ ปิดก่อนนะแป๊บนึง นี่ ทุกคนอยากจะรู้โปรกันแล้วใช่ไหมเอ่ย โปรของเรานะคะ จองกับน้องอุ้ยอ้ายเดือนกันยายนนะคะ กล้องเบี้ยว จองกับน้องอุ้ยอ้ายเดือนกันยายนนะคะ เดือนเกิดของน้องอุ้ยอ้ายเองนะคะ เราติดกล้องหน้าให้ฟรีวันรับรถนะคะ แล้วก็แถมทองให้ด้วย เออ แถมทองให้ด้วยวันรับรถนะคะ ถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ปัดขวามาหาน้องอุ้ยอ้ายได้นะคะ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง สาม หก ห้า หก ห้า นะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องอุ้ยอ้ายด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองแล้วค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ
สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ